กินเนื้อกินแกลบไม่ค่อยมีตังค์ก็กินแกลบนะ
ไม่ได้ <laughs> ไม่ใช่ สวัสดีค่ะแม่แอน
น้องเกดค่ะ
น้องกาย แล้วก็เบบี้เก
สวัสดีคร
นั
บวันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
วันนี้นะคะเราอยู่ที่ทำฟาร์มดีคาเฟ่แอนด์ฟาร์มค่ะ
ที่ชลบุรีนะคะโอเค
ใช่แล้วอยู่แถวๆประมาณช่วงอ่างศิลาบางแสนอะไรประมาณนั้นละแวกนั้น
โอ้ที่นี่นะคะเป็นฟาร์มกิจกรรมของเด็กนะคะมีกิจกรรมให้เด็กๆเรียนรู้มากมายเลยนะคะกิจกรรมที่ทำฟาร์มดีมีอะไรบ้างครับมา
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ คือเยอะมากนะ ก็มีทั้งให้อาหารสัตว์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเป็ดไก่กระต่ายปลาแพะแกะอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีให้เก็บไข่มาทำไข่เค็มได้ ที่นี่เขามีฟาร์มผักด้วยนะคะ ก็คือ
โอ้ปั่นจักรยานเล่นเซิร์ฟสเก็ตนะฮะพายเรือให้อาหารปลา
ปลูกผัก ใช่พายเรือ ระบายสี
ระบายสี
สไลเดอร์โคลนสไลเดอร์โคลนเนี่ยรู้สึกว่ายังไม่เสร็จดีค่ะนะคะ
วาดภาพสไลเดอร์โคลนนะคะ โอเค
ตรงนี้นะคะเขาเป็นร้านอาหารเป็นคาเฟ่ด้วยนะคะ ก็คือหลักๆคือให้เด็กมาให้พ่อแม่มาทานอาหาร แล้วก็อาจจะไปส่วนหนึ่งไปเล่นกิจกรรมอะไรประมาณนี้ พ่อแม่ก็นั่งรอกินอาหารชิลๆไปค่ะ
กินข้าวอิ่มแล้วก็มาเล่น
ใช่ค่ะหรือจะแบบเล่นก่อนแล้วเหนื่อยๆไปพักกินข้าวอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ
นะคะ ไปค่ะไป นี่มันอะไรอะฮะน่ะโห สะพานเชือกอะขึ้นสะพานเชือกก่อนเลยไหม
ตรงนี้อารมณ์เหมือนจะเป็นแบบ
ฮะ
บ้านต้นไม้สะพานเชือกอะไรอย่างนี้
อ๋อสะพานเชือกเหรอ
ไป
เย็นไปเร็วไปลุยเร็วไปลุยเร็ว
ขึ้นบันไดขึ้นบันได
เลยทำมากันเลย โอ้โหเกณฑ์นี่
โอ้โห
ขึ้นต้นไม้เหรอบ้านต้นไม้เหรอ
โอ้สูงไหมมาดูสิสูงไหม
ฮะ บ้านต้นไม้เหรอ โอ้สะพานเชือกครับ
ออกไปไหมหยุด
แต่ก่อนเกสจะกลัวสะพานอะไรแบบนี้เปล่าเกส่
ใช
ฮะ
กลัวไม่รู้กลัวทำไม
แต่ก่อนหนูจะร้องไห้นะ
ว้าวเดินเองอะ
โอ้โห โอ้โหมันเด้งเด้งเหรอ มันเด้งเด้งเหรอเขาก็จะชอบอะไรแบบนี้เนาะมีสะพานบันไดเชือก
ใช่ อือหือ
นะเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันนี่รู้สึกจะมีเล่นทรายด้วยนะคะ งานนี้มีเสื้อมาเปลี่ยนหรือเปล่าคะเนี่ย
มีของยายกับ
สไลเดอร์ที่นี่นะฮะไม่ใช่เล่นๆนะฮะนี่โอ้
อะตอมลงมา Good job Good job ปัดมือ
ไหนอ้าวไม่ใช่เล่นๆนะส
ปัดมือ yes ไป
ไลเดอร์ที่นี่
มา
เอาไหม
เอาไหม
สไลเดอร์ได้ไหม
เอาไหม
ได้เหรอเย็น โอ้จะเบาเลยเป็นไงบ้างสนุกไหม
ขึ้นมาไม่เป็นไร เยี่ยมไหม
งง กายขึ้นทางไหนอะกาย
มึน ทางนี้
ไหนขึ้นให้ดูใหม่ได้ไหมพร้อมค่ะเริ่มหนึ่งสองสาม ชึบชึบโอ้โหเชือกไม่ต้องฮะระดับกายนี่ โอ้โห
วิ่งเอา
เบบี้ เบบี้ชอบไหมเบบี้
ชอบเหรอ
อันนี้เป็นการฝึกกล้ามเนื้อมัดใหญ่ด้วยนะคะเนี่ย
ใช่
ทักษะการทรงตัวนะคะ
เอาไปสิไปต่อสิไปต่อ
ดูอย่างกายเนี่ยนะฮะกล้ามเนื้อมัดใหญ่นี่อย่างนี้ใหญ่ไหม ฮะ
ได้ตกนะ
โอ้โห
กายรอรับน้องด้วย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไปเลยไปเลย9 4 2 9 2 9ด้วยนะ ตัวแค่นี้แต่ซ่านะฮะ โอ้ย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 ลุ้นจังเลยอุ้มปีกเลยลูกอุ้มปีกอุ้มปีกอ่ะ ว้าเล่นทรายได้เลยนะตรงนี้มีรถนะเบบี้เกนเล่นเป็นเปล่าทรายอ่ะ เบบี้ยังกลัวทรายอยู่ไหม โอ้ไปมา เบบี้เหรอรถเหรอนี่รถเนี่ย โอ้บือบือเลยเหรอ เบบี้บือบือเหรอโอ้บือบือ ต่อไปนี้เป็นรายการพิเศษนะคะหมูปีนยางอ่ะ
ไม่ใช่หมู
ไม่หมูถีบต้นไม้มาทีนึงฮะ ถีบค่ะโอ้เด้งอ่ะโอ้
แล้วฉันก็ไป
โหไม้ถีบทีเดียวต้นไม้ร้าวเลยค่ะ
พอ
นี่มีปลาด้วยนะ ปลาไม้เกณฑ์
ตรงนี้ไม่มีให้อาหารปลาได้เดี๋ยวไปหาข้างในนะ
ปลาเหรอ หยอดเลยนะคะ หยอดเสร็จแล้วนะอาหารก็จะตกลงมาแบบนี้เบบี้ชอบเบบี้ชอบอ่ะทีนี้เราได้แล้วค่ะไปเอาอาหารเป็ดเอาเกส
โอเค
แล้วเราก็เอาไปให้
เกสหยอดอีกนะเกส
อันนี้อาหารอะไรเนี่ย
อาหารกระต่ายอันนี้
งั้นเดี๋ยวหนูเอาอาหารเป็ดไปก่อน
ไป
เธอ
เอาอย่างอีกอย่างละ
นี่กระต่าย
เป็ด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  เป็ดเป็ดเร็วๆไปเอาเป็ดเป็ดเร็วๆ โอ้ เอางี้เราก็เอาอาหารกระต่ายให้เป็ดไปด้วย
ไม่ใช่
ฮะได้ไหม ได้ไหม โอ้เป็ดเป็ดมาเร็วๆเป็ดเป็ดกับกับ มาเร็วๆกับกับเร็วๆ กายมาเอาดิกายไปหยอดมาอีกอันหนึ่งไป
อ๋อนี่เขามีรางอยู่นี่ป๊าป๊า
ฮะอ๋อเขาหยอดรางเหรอ
เราก็
งั้นถ่ายรูปให้อาหารเป็ดผ่าน
ราง
กระบอกไม้ไผ่อ่ะนี่แล้วเป็ดก็จะรอตรงนี้นะ
กินแต่ตัวเดียวเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเกณฑ์ให้ไหม
ไปตรงโน้นเนี่ย
อ่ะไม่กินเหรอ
ไม่กินเหรอมีเยอะมากเลยนะเนี่ยอ่ะ
มันติดอยู่
ตรงนี้เลยดีกว่า
แล้วมันลงน้ำแล้วมันกินยังไง
นะเป็ดเป็ดกินกิน มา เป็ดเหมือนเนี่ย เป็ดไม่สนเนี่ยนี่มานี่กองทัพนั่นน่ะ
โอเค
เราก็สาดเป็ดแบบเป็นข้าวสารอ่ะสาด
มันวิ่งหนีหมดเลย
เป็ดเป็ดฮะมัมหน่อยนะดูดิ
ดูดิ
มาทีเดียวเป็ดหนี
ไหน
มาเป็นไรอ่ะ
นั่นดิ
ฮะดูดิอู้เป็ดหนีหมดเลย
3 2 1
เป็นกลุ่ม
เอาของเกสไปเป็ดหนีอีก อุ้ยกะเอา สรุปคือมันหนีคนป่ะ
ดูมันกินอาหารในน้ำเนี่ยมันกินอาหารในน้ำเนี่ย
<laughs> ว่ายน้ำมันหมดเลย นี่มันขี้บ่นแบบโดนัลด์ดักเลยนะเนี่ย มาเลย
อะต้องปล่อยมือนะถ้าจะกัด
มาแล้วมามัมแล้วโอ
อะต้องปล่อยมือต้องปล่อย
้ยแครอทมัม
โอเค
อ่ะอ่ะ
มัม
บอกมันอ่ะอ่ะอ้ำอ้ำนะ
มัมแล้ว
เขียนแครอทอีกไหมอ่ะ
เอายา
นี่ไงเวลาเขาก็เอาหญ้าอีกอ่ะไปเอาหญ้ากัน อะตอมยื่นให้เขาก่อน
มุมนี้ดีกว่าเกสนี่
โอเคแล้วตอมปล่อยมือ นี่ อ่ะไปเอาหญ้ามาเดิน
อ่ะให้ใครกินให้ใครกิน ให้
ให้กระต่ายกิน
เอาหลอะ
มาโอเค
โอ้เบบี้เกนชอบไต่ไต่ใช่ไหม
เกสกระต่ายตัวไหนกินเก่ง
ตัวนี้ค่ะไม่กินกินกินทุกตัวสีดำ
ฮะตัวสีดำเนี่ยเหรอ โอ้โหเกณฑ์นี่ชอบให้กระต่ายจริงนะตัวนี้ชื่ออะไรกะเกณฑ์ตายพูดดิ ตายก่อน
ไม่สนใจแล้ว
<laughs> ไม่สนสนุก
ชอบมากชอบให้อาหารมาก
สนุก อาหารกระต่ายโอ้อาหารกระต่ายมันบอกมีแครอทไหม ฮะ
แครอทไปเอาตรงนู้นลูก
เนี่ยไม่เมิน <laughs> มาไหม ฮะ
มาแล้ว
มาแล้วมากันใหญ่เลยมาเร็วๆมามานะ
ตอนตายมัมมัมนะ
ใช่ค่ะ
เก็บไข่เป็ดนะคะไปเราเข้าไปเก็บไข่กันดีกว่าค่ะ
ใช่
ตรงนี้มี2 ฟองค่ะเก็บได้เลยไหมตรงนี้
เดี๋ยว
ฮะไม่ได้เหรอฮะอ๋อ
เดี๋ยวเราบอกค่าบริการนิดนึงถ้าใครอยากมาเก็บไข่แบบนี้นะคะค่าบริการเก็บฟองละ20 บาท
แล้วไปทำไข่เค็มนะคะไปเข้าเลย
ใช่ ค่ะอ่ะ กายเข้าไประวังเหยียบไข่แตกนะลูกหยิบอีกหยิบอีก
เย็น โอ้ไข่ไข่อะ
เอาอีกหยิบอีกหยิบไข่อีกหยิบไข่อีกแล้วเราหยิบไข่อีก อาใส่โอเค เอาอีกเอาอีกไหมเอาอีกไหม
ใส่ตะกร้าเลยนะ
เอาอีกโอ้เก่งจังเลยมาออกมาออกมา
ออกมาเอามาโอ้เกณฑ์นะได้ไข่ด้วย เกณฑ์ทำไม
ดูสภาพสิ
นะ
ตอนไป
กาย เจอสาวหน้าแดงเหรอ
อยากอ่ะ
ฮะ ทำไมหน้าแดงเงี้ย เขินเหรอเขินใครเขา1 ขวบนะ
นู่นนู่นนู่น นู่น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 
คืออะไร
นู่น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 
ตกลงมันคืออะไร
แดดไง
เดี๋ยวเราจะทำอะไรคะอันนี้เราเก็บไข่มาแล้วจะทำไก่เค็มกัน
ทำไข่เค็มนะคะ
ตรงนี้นะคะจะมีการระบายสีด้วยนะ
อันนี้กระบวนการทำไข่เค็มนะคะเราเก็บไข่มาเขาก็จะจัดเป็นเซตแบบนี้มีดินสอพองอันนี้แกลบค่ะ
อันนี้คืออะไร แกลบมาลองกินเนี่ยกินแกลบไม่ค่อยมีตังค์ให้กินแกลบฮะ
ไม่ได้ ดินสอพองละลายน้ำเสร็จแล้วใส่เกลือ
ครับ ใส่เกลือฮะมาแตะเพียงแค่นิดเดียวมามันก็จะอาจจะเค็มก็แล้วนะคะ
ไม่ต้องใส่ก็ได้ถ้าจะพูดอย่างเงี้ยไม่ต้องใส่
นะ เราก็พร้อมที่จะคลุกไข่แล้วค่ะ
คลุกไข่
กายยืนแล้วถอดกางเกงคลุกไข่แล้ว
<laughs> คลุกดินสอ
เจนเนี่ยคุก
เอาให้ทั่วเหรอคะ
ระบายสีค่ะแต่ดูเบบี้ค่ะ
ใช่เขาก็จะมีถุงให้ใส่แบบนี้กลับบ้านนะคะก็จะประมาณ3
ต้อง เอากลับบ้านได้เลยนะ
ถึง 7 วันก็จะกินไข่ดาวได้
ดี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 ได้ของกินกลับบ้านด้วย
ใช่
ต้นไม้นะคะอันนี้เป็นปลูกผัก
ค่ะที่นี่เนี่ยข้อดีคือเขาอะไรรู้ป่ะ
เอาแก้ว
มาว่าความคิดที่เขาเอาแก้วรีไซเคิลแก้วที่แบบลูกค้าใช้แล้วมาใช้ใหม่เพื่อแบบว่าลดการใช้
รียูสค่ะอ๋อ รักสิ่งแวดล้อมนะคะ
ใช่รักสิ่งแวดล้อม
รดน้ำต้นไม้โอ้เบบี้รดน้ำต้นไม
จะบ้อกว่าป๊าป๊า
รดทั่วๆนะ
แล้วก็ตักขึ้นมา จริงๆดึง
จะขาด
กิจกรรมเยอะจริงๆที่นี่ เกณฑ์จะรดน้ำต้นไม้ให้ดึงมา
ดึงแล้วก็เอามาเอาดินกบใส่
ปักเลยค่ะแล้วมากบอีกทีอ่ะไป
เอาใส่
นี่ค่ะจะสำเร็จแล้วนะจะสำเร็จแล้วนะอ๋อใส่ดินเพิ่มนะ
ไม่งั้นเดี๋ยววันนี้ไม่จบ ใกล้แล้ว
ที่นี่ต้องบอกว่า friendly กับครอบครัวสุดๆเนาะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องคือจะบอกว่า
มีกิจกรรมให้เด็กๆทำเนาะ
นี่เรามาอยู่ที่เนี่ยก็นานแล้วนะยังไม่ไปถึงไหนเลยอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าใครจะแวะมาที่นี่นะคะก็เตรียมตัวแบบว่าเผื่อเวลาไว้นิดนึง
มีกิจกรรมอยู่ได้เกือบทั้งวันเลยนะฮะ หลายๆชั่วโมงเลย
ออกมาเช้าหน่อยคนจะได้ไม่เยอะแล้วก็อากาศจะไม่ร้อนมากอะไร
ก็มีจักรยานให้เช่าด้วยนะคะ50 บาทไม่จำกัดเวลาสบายสบายเลย
โอเคเดี๋ยวเราจะปั่นไปให้นมแพะกันนะนมแพะ
ใช่หนูยกล้อได้ด้วยไหม
นะ โอ้โหยกล้อได้จริงด้วย
ตอนนี้เหงื่อตกค่ะ
ไปแล้วบ๊ายบาย ปั่นมาแล้วโอ้เบรกดี ตรงนี้เรามีจะมานมแพะนมแกะนะคะ ตรงนี้เป็นกรงของแพะกับแกะเนาะเดี๋ยวจะมาป้อนนมกันมาป้อนนมกันดีกว่า
นมหก
นมหกค่ะ
มันเข้ามาอยู่ตรงนี้
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาเลยมาเลย มาแล้วค่ะอ้ำจูนะเกณฑ์เอาอ้าปากเกณฑ์ เกณฑ์อ้ำจูโอ้กินดิ
โอ้ปลาดูมันกินดิ้
โอ เบบี้ค่ะโอ้ เบบี้ให้นมแกะกินเหรอ กายให้ได้ไหม ได้ไหมกาย
มันยัดจมูกตัวเอง
อ๋อมันจะโอ้กินจนมุมมามากเลยทำไมมันกินมุมมาขนาดนี้
หนูใส่ขวดไว้ตรงนี้นะเดี๋ยวเขาน่าจะ
เดี๋ยวเราค่อยไปเก็บอะตอมให้น้องอันนึง
โอ้ โอ้โห ดีไหมดีเหรอกินเก่งเหรอนี่ที่นี่เขาปลูกผักออร์แกนิกด้วยนะคะ
ใช่ค่ะแล้วผักที่เขาปลูกนะคะก็จะส่วนหนึ่งก็จะเป็นอาหารในห้องอาหารนั่นแหละ
เหรอ หิวแล้วอ่ะไปกินได้ไหม
ไปกินข้าวกันค่ะ
ไป ได้ค่ะ เบบี้เกนจะทำกับข้าวให้กายกินนะครับกายจะกินอะไรครับมื้อเที่ยง
กินอะไรก็ได้
กินอะไรก็ได้งั้นกินดินสอสีผัดซีอิ๊วค่ะ
ของกินนั่นคือของเราที่เอามาเล่น
ได้ไหม
กินอาหารกันนะคะ
ใช่
สปาเกตตี้ขี้เมาค่ะ
แล้วกายกินอะไรอยู่ครับ
สปาเกตตี้คาโบนาร่า
โบนาร่าค่ะ
อาหารเขาอร่อยมากเลยนะผักก็สดมากด้วยค่ะ
แต่ว่าถ้ามาวันธรรมดาต้องเผื่อเวลานิดนึงนะคะคนเยอะค่ะ
ใช่ถ้ามาวันหยุด
เออมาวันหยุดมาวันหยุดพูดผิดอ่ะโอเค
เรียบร้อยนะคะก็จบกันไปกับกิจกรรมในวันนี้นะเด็กๆทั้งสนุกแล้วก็อิ่มท้องด้วยนะคะตรงนี้ถือว่าเป็น location ที่ดีเนาะในการมาพัทยาเพราะบางทีแบบเด็กๆเล็กๆอย่างเบบี้เกนเนี่ยเขาก็จะเบื่อนั่งรถนานอะไรเงี้ยก็มาแวะครึ่งทางกันได้นะคะโอเคสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
แวะครึ่งทาง
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe และกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย